เอ็นดูปาย อย่าไปยอมลูกอย่าไปหยอง สู้เขาอย่าไปหยองลูก สู้เขาไม่ได้ค่ะต้องเอา FC ขึ้นมาสู้ไทยแลนด์ของเราเอาสิ ไม่มีใครยอมใครค่ะ มงคล เขาชื่อมงคลนะทุกคน น้องเขาชื่อมงคลนะ ปายอย่าไปยอมมงคลเขาลูก สู้เขา สู้มงคลเขาไปลูก หนูอย่าไปหยอง พวกเรามัน number one อยู่แล้วลูก ยาวไปยาวไป ถึงขั้นต้องจ้างให้น้องกลับที่ ไทยแลนด์จุกรูของเรายอมเป็นผู้จัดการส่วนตัวเขาเลยนะได้ทิปเยอะมากนะทุกคนพูดเป็นเล่นไปน่ารัก น้องเขาน่ารักมากมงคลเขาน่ารักมากมงคลเกิดค่ะงานนี้ บอกเลย มงคลเกิดค่ะ พี่เจิดเนี่ยคือแบบ <laughs> เกือบดับ พี่เจิดเกือบเป็นลมค่ะ น่ารักมากไอ้เจ้าแสบของเราก็ไม่ยอมน้องไงไอ้เจ้าแสบก็สู้เลยค่ะสู้สิคะยอมอะไร ยอมทำไมล่ะ เรามันเต้าดุกดิกอยู่แล้วเรามันขาดแดนลูก ยาวๆไปเรามันขาดแดนจัดไปไป ทำให้เขารู้ว่าเราเป็นยังไง จัดไปลูกอย่าไปยอม
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชีวิตคนเราเนี่ยมันสงสารกันบ้างปะสงสารไหม ฮะ หนูเหนื่อยเป็นไหมลูกฮะ
ก็เหนื่อยอยู่ครับ
เอามงคล
โอ้ย
มงคลหนูเหนื่อยเป็นปะลูกฮะ หนูเหนื่อยไหมลูก
ก็เหนื่อยครับ
หนูไปเอาท่าเต้นมาจากไหนลูก
มันอยู่ในหัว
โห เป็นคล้ายๆพี่เลย
โอ้รับน้ำรับน้ำ
ขอบคุณครับ ความยุติธรรมไม่มีอยู่จริง โอ้โห เก่งมากเก่งมาก มงคล เหนื่อยหรือยังมงคล หายใจเข้าลึกๆแล้วก็ยาดมไปก่อน ได้ยาดมตาสมุนไพร อะไรไม่รู้ โฆษณาจ่ายเงินค่าโฆษณาแม่เอาเงินมาจ่ายค่าโฆษณาให้เขาเลย นี่มันคือตัวตึงของรับลมนะครับเนี่ย เอาสูดหายใจเข้าไปลึกๆ ถ้ามีโล่รางวัลก็อยากจะมอบให้เขาอยู่ ก็บอกตัวเองอยู่เรื่อยๆ พร้อมยัง พร้อมยัง ก็ได้เงินเยอะด้วยนะ ถ้าเต้นแบบจนจบเนี่ยไม่เหนื่อยผมให้เงินไปเลย1,000ถ้าเต้นแล้วเหนื่อยแล้วไม่ไหวก่อนเสียเบียร์มาลังหนึ่ง โอเคไหมหันไปหาซอดูซออนุญาตไหม เอายังไงก็ได้ให้เราได้กินเบียร์ฟรี จัดการอย่าให้เหลือ
ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา เล่เล่เล่วังกะเล่เล่เล่วังกะจินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา เล่เล่เล่วังกะเล่เล่เล่วังกะจินนี่จ้ามามา เล่เล่เล่วังกะเล่เล่เล่วังกะจินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา เล่เล่เล่วังกะเล่เล่เล่วังกะจินนี่นะจ้ามามา
สู้เขาได้เหรอลูก สู้เขาได้ไหม เอามานี่มา สู้เขาให้ได้มีตัวช่วยมาแล้ว มาลูกมาเอามาพี่ เอ้ยเอ้ย ต้องอยู่ตรงกลางว่ะ
ไม่ต้องพูดซ้ำกับใคร ไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน
ว่าไงจ๊ะ
แต่เขาว่าเขาว่าดีเธอต้องดูฉันก่อนให้เธอจองให้เธอได้เป็นที่หนึ่งฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควรก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นะแต่เธอได้ลองคิดดูมาสักนิด
ว่าไง
yeah แล้วเธอจะเห็นคนที่ใจเธอทำหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่าไม่รู้ว่าเท่าไรแต่เราไม่มองเขาให้เท่าไรเธอให้มากกว่านั้นอยากจะเธอใครมากกว่าฉันว่ากันไรฉันคงไม่แพ้ใคร
แรงอย่าตกแรงอย่าตก อย่าไปตามเขาลูกกันมันจะล้มเฮ้ย คืนนี้จะไปเอาเหนือกันนะจะไปไหว้พระจะไปบนดอย เพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยอยากจะไปเที่ยวดอยสัก 2-3 วันต้องนะพอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไปพักอยู่บ้านมัน พอไปถึงมันก็ยิ้มให้กันแล้วบอกให้รีบตามมันชื่นบ้านไปก่อน จู่ๆมันก็หันมายิ้มแล้วบอกว่ามีจักยิ้มกับต๊อกโตอยู่ในห้องนอนไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร เพื่อนมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้เราก็เดินหนีออกจากห้องไป เพื่อนมันออกไปไปทักไกลไม่รู้ว่าเสียงอะไรอะโตโตโตแก่จังจิ้มก็คือจิ้งจกส่วนโตโตคือโตแก่โตมาจนแก่
ไม่รู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต
จากอีมันคือจิ้งจกส่วนตุ๊กโตมันคือตุ๊กแกโตมาจนแก่ไม่รู้ตุ๊กแกมันคือตักโก เหนื่อยยัง นุชถอดแว่นแล้วด้วย แบ่งครึ่งได้ปะเนี่ย เอาไป1,000กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับอะผับปิดแล้วไม่เห็นมาหาโทรจิกจนมือชาไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไงคนคิดถึงเข้าใจอะเปล่ารอกินข้าวตั้งแต่6 โมงเย็นเดี๋ยวต้องกลายเป็นประเด็น รีบมาเคลียร์รีบมาเลยเอาแพงไม่นานแล้วก็โทรกลับมาเอาละวะเป็นเสียงคนอื่นฉันแทบล้มทั้งยืนเมื่อเขาพูดว่า
ไม่
ขอโทษนะครับแฟนคุณขอ พับพับพับ
แฟนคุณขอพับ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 
แล้วตอนนี้หลับ
หลับหลับหลับ
ไม่รู้เรื่องสักพักเดี๋ยวได้หลับแน่นอนแฟนคุณได้น็อก
น็อกน็อกน็อกแบบนั้นซะ
สวยแล้ว
น็อกน็อกน็อก
รีบมารับก่อน
แล้วไปเคลียร์กัน
พอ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  พอ พอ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  เฮ้เฮ้เฮ้ อ่ะหนู ผมจ่ายเงินเขาแล้วนะไปอยู่บาร์น้ำหนูไปลูกไปเดินเดิน มงคล เก่งมากลูกจะไปเต้นที่ไหนนะลูก
คนเต้นไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่หรอก
อ่ะ
วงจะตายแล้วตอนนี้ <laughs> เม็ดเล่ยาวเกิน
วงจะตายได้ยังไงเขายังไม่ตายเลย เอาลูก ทองกวาว แตงกวา เอา อย่าดมไปด้วย นั่งพักก่อนรอ
โอ้ โฆษณาดีเหลือเกิน
เดี๋ยวบอกเจ้าของเขาเงินให้ก่อนมาแม่
<laughs>
ไม่ได้บังคับจ่ายแต่ต้องมาจ่ายเขาก่อนเขาถือนานแล้วเนี่ย เป็นไงพี่หาลูกค้าให้แบ่งกันได้ป่ะ50 50 50 50ได้ป่ะ แม่เขามาแล้ว200 300 400 500พี่ขอ300ผมเป็นผู้จัดการน้องเขาเองครับ พอดีว่าเดี๋ยวผมบริหาร
โอ้ยเปลี่ยนอาชีพไปเหรอนะ
เงินให้น้องเขา1 2 3 4 5 6 7ให้ทั้งแผงลูกเผื่อพรุ่งนี้ทำงานหนักอีก แม่ เจ็ดเงินมันขาดตรงอ่ะ อ่ะโอเคถ้างั้นเอาอย่างนี้แล้วกัน พี่เป็นผู้จัดการ
เออ
พี่รับไปเลย อ่ะลูก พี่รับไปเลย600หนูเอาไปแค่
ให้เขา100เดียวเองเหรอ
เอา
ฮะ
โบรกเกอร์นะเนี่ย
ฟาด
หางานให้เขาตั้งเยอะแล้วเนี่ย
โฟกเกอร์ยังคือฮักไลเนี่ย
อ๋อมา ให้น้องเหรอ ผู้จัดการ มีเงินทอนปะ
เออ มงคล เออ เก็บไว้เฉยๆนะมงคล ขอบคุณครับ ต้องผ่านมือผู้จัดการ เอา 1 2 ได้ค่าแรงแล้วมั้งวันนี้นะกลับบ้านไปแล้ว ฮะ เอามงคลเก่งมากลูก ไปเสียงปรบมือดังๆให้กับมงคล